ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ บ้านชั้นเดียวควรใส่คานคอดินไหมลุง อย่างนี้ครับลุงช่างเคยพูดถึงระดับบ้านถูกไหมชั้นหนึ่งถ้าระดับบ้านชั้นล่างเราเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบ เซนเนี่ยก็คือไม่ต้องทำคานคอดิน ใช้คานที่ตัวที่เป็นคานบ้านเลยเนี่ยเพียงแต่ว่าให้คนออกแบบเนี่ยถ้าคนเขาเป็นเขาเขาพอรู้ปัญหาเนี่ยเขาก็จะออกแบบคานตัวนี้ให้ลึกหน่อยเช่นลึกสักหกสิบนะพื้นอีกสิบรวมทั้งหมดเจ็ดสิบแล้วคุณสูงกว่าข้างนอก สี่สิบ ห้าสิบ คุณก็ยังจมดินไป สิบยี่สิบ เซนก็จบเลยทีนี้คุณก็ยังไงมันก็มันก็จมอยู่ในดินคานก็จมในดินก็จะจบถ้าเคสนี้จะจบถ้าความสูงชั้นหนึ่งอยู่ประมาณเนี้ยห้าหกสิบเซนสี่สิบเซนห้าสิบเซนเนี่ยก็คานคานที่เป็นคานจริงเนี่ยคือจะทำหน้าที่เป็นคานคอดินไปในตัว ถ้ามันลอยก็ยืดลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็จบละถ้าบางคนเขาลืมไปเขาออกแบบมาสี่สิบแล้วมันลอยอยู่สิบเซนก็บอกเขาก็ยืดลงไปมันเปลืองวัสดุอีกนิดหน่อยแต่ดีกว่าทำคานสองชั้นแต่ถ้าสมมุติคุณยกบ้านไปเป็นหนึ่งเมตรยังไงคานคุณเนี่ยรวมพื้นคุณก็แค่ สี่ห้าสิบ เซนหกสิบ เซนมันก็จะเหลืออีกสี่สิบ เซนที่เป็นช่องว่างอยู่เห็นไปตลอดใต้บ้านเลยทีเนี้ยปัญหามันจะมีละคุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะปล่อยให้มันลอยอยู่อย่างนั้นหมายถึงว่าบ้านคุณยกขึ้นไปแล้วก็ไม่ปิดหรือถ้าคุณอยากปิดอยากจะปิดกำแพงมันถ้าช่างไม่รับเหมาไม่ไม่อยากจะใช้คำว่าไม่ซื่อสัตย์หรือไม่รู้นะจริงๆก็ควรจะรู้ถ้าจะทำปิดเนี่ยก็คือการก่อกำแพงปิดใช่ไหมแต่มันก่อไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรรองรับไม่มีคานคอดินรองรับซึ่งหลายที่เนี่ยที่เราไปเห็นแล้วมันมันร้าวมันแตกเนี่ยเพราะว่าช่างอาจจะเรียกไม่ช่วยก็ไม่รู้ว่ามีสองอย่างคือไม่ทำคานคอดินแล้วใช้วิธีก่อขุดดินเนี่ยแล้วก็เอาปูนปูนวางหน่อยนึงเสร็จแล้วก็ก่อบนดินเลยแล้วก็มาชนใต้คานตอนส่งบ้านให้เราอ่ะมันสวยดีแน่นอนมันยังไม่แตกดินมันยังไม่ทรุดเข้าใจป่ะดินมันยังไม่ทรุดลงมันก็โอเคไงสูงเม็ดนึงปิดเรียบกริบลุงช่างให้หกเดือนหรือปีหนึ่งมันก็จะเริ่มแล้วว่าทำไมมันแตกมันแตกมันแตกเพราะอะไรเพราะดินมันทรุดดินรอบบ้านอ่ะมันดินใต้บ้านกับดินรอบบ้านมันทรุดมันก็ต้องพาไอ้ตัวกำแพงที่ก่ออยู่บนดินเนี่ยลงด้วยช่วงใหม่ๆเนี่ยมันมันปูมันยังเกาะอยู่มันก็เหมือนมันยิงหิ้วหิ้วอยู่พอนานๆเข้ามันหิ้วตัวมันเองไม่ไหวมันก็เริ่มฉีกฉีกฉีกลงเพราะฉะนั้นคำถามนี้คำตอบก็คือว่าถ้ามันลอยขนาดนั้นคุณควรจะทำคานคอดินรอบบ้านให้จมไปในดินเลยทำลึกแค่สามสิบเซนก็พอคานเล็กๆนะครับแล้วให้จมดินแล้วช่วงสี่สิบเซนนั้นคุณก็แค่ให้ก่อก่อบนคานคอดินแต่คานคอดินคุณเนี่ยต้องเข้าไปในเสานะยิงเหล็กเข้าไปในเสาเพื่อให้มันแขวนอยู่กับโครงสร้างของบ้านไม่ได้อยู่กับดินไม่ใช่ทำคานคอดินโดยการทำคานจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเหล็กเข้าเสาคืออยู่บนดินจริงๆมันก็ทรุดเหมือนเดิมเพราะนั้นคานคอดินนี้ต้องเข้าไปอยู่กับโครงสร้างบ้านเสร็จแล้วก่อบนคานคอดินจบเลยเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยจะเนียนกริบถ้ามันลอยควรจะมีคานคอดิน ลุงช่างวิเคราะห์เรื่องฝรั่งที่ชอบสร้างบ้านด้วยไม้ทั้งที่อยู่ในเขตทอร์นาโดหน่อยครับลุงช่างว่าหลักๆนะที่เขาต้องใช้ไม้หนึ่งคือเขามีไม้ที่เป็นป่าปลูกเรื่องนี้เขาบริหารจัดการเขามีอุตสาหกรรมที่ที่ใหญ่มากนะอุตสาหกรรมไม้ที่ที่เป็นป่าปลูกที่จะ support เรื่องนี้ได้สองก็คือว่าเขาค่าแรงเขาแพงมากค่าแรงค่าขนส่งเพราะนั้นงานก่ออิฐบ้านเราอ่ะเหมือนไม่แพงแต่ถ้าไปเมืองนอกนี่แพงแพงมากเพราะฉะนั้นมันทำให้ค่าก่อสร้างเนี่ยสูงอย่าลืมว่าในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์หรือการก่อสร้างมันก็มีการแข่งขันอยู่ดีเขาก็เลือกใช้ไม้เกือบทั้งหมดแล้วก็ปลวกน้อยแต่มีคนทักมาบอกเฮ้ยมีนะเมืองนอกมีปลวกแต่ว่าน่าจะไม่เหมือนบ้านเราอะแล้วไม้ไม้ไม้ตัวนั้นกับปลวกมันรู้สึกมันไม่ชอบกินหรือไงไม่รู้นะแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องเทอร์ไมต์เรื่องปลวกเพราะนั้นเขาแทบจะเป็นไม้กันหมดเลยแต่ถ้าสังเกตนะเป็นอาคารขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะเลี่ยงมาใช้เหล็กกับกระจกกับ precast เลยเขาไม่มานั่งก่อเหมือนกันเพราะว่าค่าแรงมันแพงเขาจะแทบจะไม่เห็นเรื่องนี้เลยช่างเชื่อมเขาก็แพงนะเพราะนั้นคุณจะสังเกตว่าถ้าเป็นงานเหล็กประกอบเขาจะประกอบมาแบบใช้น็อตใช้โบลอะไรเกือบหมดเลยเพราะว่าคนเชื่อมเขาเนี่ยน้อยแล้วแพงเพราะฉะนั้นตอนตอนเศรษฐกิจบูมบูมอ่ะช่างเชื่อมเราอ่ะที่ไปทำงานเมืองนอกเนี่ยค่าแรงดีมากเพราะว่าช่างเชื่อมเราฝีมือดีมากช่างก่อสร้างบ้านเราอ่ะฝีมือดีมากเพราะฉะนั้นพอเราไปไปเจองานพวกเนี้ยงานงานที่เป็นฝีมือก่องานช่างเชื่อมอะไรพวกเนี้ยได้ค่าแรงสูงมากอันนี้ในมุมมองลุงช่างนะมันอาจจะมีเหตุผลอื่นอีกก็ได้ลุงช่างคะถ้าโดนทิ้งงานควรทำยังไงคะคำถามเนี้ยคลาสสิกมากคือในทางกฎหมายก็คือเหมือนกับเราก็ต้องไปฟ้องร้องทางแพ่งแต่ลุงช่างก็เคยพูดไว้เจอทุกเคสอะต่อให้ฟ้องชนะนะบางทีก็ไม่ได้ตังค์แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายสูงมากคือแบบค่าทนายค่าบ้าบอคอแตกส่วนใหญ่คนที่ฟ้องคือยังไงก็จะฟ้องมันเจ็บใจเข้าใจไหมอ่ะไอเรื่องฟ้องฟ้องไปแต่งานที่ถูกทิ้งไว้ไม่มีทางเลือกอะครับต้องหาคนเข้ามาทำอยู่ดีมันไม่งั้นทำไงอะคือค่าคาอยู่อย่างนั้นนะไอ้ที่เสียไปก็ยังไม่เสร็จใช้งานก็ไม่ได้อาจจะต้องกัดฟันน่ะแล้วก็ไปไปไปจ้างคนใหม่มาเนี่ยไอ้เงินที่เหลืออยู่อาจจะไม่พอก็ต้องหาเงินเพิ่มคือสมมติว่าควรจะร้อยบาทแล้วได้บ้านหลังเนี้ยแล้วไอ้บ้านเนี่ยแปดสิบบาทหรือหกสิบบาทแล้วมันทิ้งไปเหลือเงินไว้สี่สิบบาทแต่ช่างใหม่มาตีอาจจะตีห้าสิบหรือหกสิบมันก็ปวดใจอ่ะใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งตัดสินใจว่าเอาไงอ่ะถ้าไม่ทำให้เสร็จของยิ่งแย่นะคาคาครึ่งครึ่งอยู่เนี่ยมันไม่ได้ใช้ก็อาจจะต้องกัดฟันหาวิธีแหละเดี๋ยวต้องกู้เงินเพิ่มหรืออะไรก็ตามแหละเพื่อให้มันจบอย่างน้อยมันจบแล้วคุณเชื่อไหมตอนที่คุณยังไม่จบอ่ะอยู่ในภาวะที่เห็นของแบบเนี้ยสภาวะทางจิตจะตกต่ำมากเครียดทะเลาะกันคือมันมีต้นเหตุที่มันเห็นทุกวันอ่ะแล้วมันก็จะโทษกันไปโทษกันมาแต่ถ้ากัดฟันนะแก้ปัญหาแล้วทำให้มันจบวันที่มันจบนะไอ้ปัญหาพวกนั้นมันจะหายไปอันนี้ลุงช่างเห็นมันหลายเคสมากนะอยากจะแนะนำจริงๆเพราะว่ามันมันเครียดจริงๆเรื่องทำบ้านแล้วเวลาบ้านมีปัญหาเนี่ยเป็นทุกคนลุงช่างอ่ะพูดได้นะฮะที่เป็นคนนอกแล้วมองเข้าไปแต่ก็เข้าใจสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่จะเป็นเจ้าของบ้านเป็นสามีภรรยากันมุมมองก็จะแบบเครียดกว่าเพราะนั้นคำแนะนำก็คือพยายามจบมันจบมันให้เร็วที่สุดนะครับส่วนถ้าคุณติดใจฟ้องร้องคุณก็ฟ้องร้องไอ้คนนั้นคนเก่านั้นไปแต่ถ้าคุณทำใจได้ถือว่า ยังไงก็ไม่ได้หรือคิดว่ามันไม่คุ้มเสียตัดมันออกจากชีวิตลืมมันไปเลยก็เดินหน้าชีวิตต่อไปถึงได้พยายามเน้นตอนเราตอนเลือกไงลุงช่างพยายามชวนพวกเราตอนเลือกยอมเสียเวลายอมอะไรแบบซักถามโต้เถียงตอนเลือกตอนยังไม่ทำสัญญาเนี่ยให้มากที่สุดเพราะว่าพอทำสัญญาไปแล้วลงมือทำไปแล้วเหนื่อย ขอสอบถามหน่อยนะคะถ้าซ่อมบ้านทำหน้าฝนดีไหมคะถ้ารอได้ถ้าไม่ใช่เรื่องรั่วแบบรั่วแบบรั่วจัดๆแล้วมันปล่อยไว้ไม่ได้มันเสียหายอ่ะมันมันต้องซ่อมเลยไอ้อย่างนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่เคสอย่างนี้ลุงช่างแนะนำให้รอให้ผ่านฝนไม่ว่าจะซ่อมอะไรเพราะว่าพอซ่อมอะไรหลังบ้านเนี่ยมันจะเกี่ยวกับสีอย่างน้อยมันจะเกี่ยวกับสีเกี่ยวกับพวกปูนแห้งไม่แห้งชื้นไม่ชื้นเนี่ยอยู่แล้วไม่มากก็น้อยรอนิดหนึ่งให้หมดฝนก่อนเข้าหน้าหนาวแล้วทำเวลาทำบางทีซ่อมอ่ะเหมือนไม่ใหญ่แต่ถ้าเจอฝนกลายเป็นเละเลยปัญหาใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยเพราะนั้นรอนิดนึงครับอย่างที่ลุงช่างบอกอ่ะพฤศจิกาธันวาอะไรค่อยค่อยว่ากันต้นปีก็ยังทันถ้าซ่อมบ้านนะทาสีอย่างเงี้ยก็รอให้หมดฝนแบบหมดจัดๆเลยนะครับผนังมันจะแห้งความชื้นมันจะหน้าหนาวเนี่ยดีนะดีกว่าหน้าร้อนนะครับทาสีเพราะว่าความชื้นในอากาศมันต่ำมันต่ำทำให้ความชื้นเนี่ยมันออกจากหน้าปูนเนี่ยออกไปทำให้ความชื้นในในปูนฉาบในอะไรเนี่ยมันน้อยซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับการทาสี